ถ้าเกินงบมาแต่มันได้เยอะมันได้หลายแก้วอะ ใส่ตู้เย็นไว้ได้เยอะเลยอะ <laughs> ได้เป็นกระติก แต่ยังคงยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา ที่ผ่านมาแล้วไม่หวนคืนมาก็ไม่เสียใจ แค่เพียงได้รู้ว่าเคยได้มี บางครั้งก็ยังชื่นใจ แม้จะมีเก็บไว้แค่ความทรงจำ อยากเก็บเอาไว้แค่เพียงสิ่งดีๆแม่อยู่กับลูกเนี่ย ถ้าเกิดวันไหนลูกไม่อยู่แม่จะเก็บไว้แต่สิ่งดีๆนะให้ลูกมาหาแม่อย่างเงี้ย ทุกวันนี้มีแต่ความเหงาใจ มีเพียงบางครั้งที่อาจจะยังแม่รู้ว่าลูกรักแม่เนี่ยไม่มีใครเห็นไหม อยากเก็บเอาไว้แค่เพียงสิ่งวันหนึ่งถ้าแม่ไม่มีลูกแม่จะเก็บเอาไว้ แม่จะจำไว้นะ วันที่ลูกมาหาแม่แบบนี้ ฝนตกหนักเดี๋ยวแม่ปิดประตูก่อน ฝนตกหนักแม่ขอปิดหน่อยแม่ขอปิดลูกมานอนนี่เลยแม่ลูกมานอนนี่อ่ะ นอนนอนนอนเดี๋ยวแม่จะแจกอาหารละเดี๋ยวแม่จะให้กินข้าวแล้ว แม่จะให้ข้าวแล้ว แม่จะให้ข้าวแล้ว มีเพียงบางครั้งที่อาจจะยัง สงสัย ว่าตัวเองเคยบ้างไหมที่คิดเหมือนกัน แต่ยังคงยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตาเดี๋ยวแม่แจกเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้กิน เดี๋ยวเตรียมตัวทานข้าวกันนะคะ ไม่ต้องมาวุ่นวายนะถ้าใครวุ่นวายแม่ให้นะ ใครวุ่นวายแม่ให้ทีหลังนะ ใครหาใครช่วยแม่ให้ทีหลัง ไม่ต้องหา ไม่ต้องหา ใครจุนแม่ให้ทีหลัง จุนแปลว่ายุ่ง ยังคิดว่าเธออยู่คนเดียว มาแล้วมาแววมาแวว เรื่องราวที่ดีก็ยังฝังใจ บางความทรงจำ เก่าๆที่ยังลบเลือนไม่คลาย ติดตามอยู่ข้างในใจ เมื่อไรที่คิด ขึ้นมา บางทียังคิดว่าเธออยู่ที่ไหน แล้วเคยหรือไม่ที่คิดถึงกัน มีเพียงบางครั้งที่อาจยังสงสัย ว่าเธอเองเคยบ้างไหมที่คิดน้อยใจ แต่ยังคงยิ้ม ยิ้มให้เธอลอง แต่มัน คงไม่เสียใจ มีเพียงบางครั้งที่อาจยัง สงสัย ว่าเธอเองเคยบ้างไหมที่คิดถึงกัน นี่คืออะไรเนี่ย ใครออกมาเขาให้ช้านะ ถ้าใครวุ่นวายนะ เขาจะให้ช้า เขาจะให้คนนั้นทีหลัง ในฐานะที่ไม่มีมารยาท เขาจะเลี้ยงให้ตัวเองมีมารยาทค่ะไม่ใช่ไม่มีมารยาท นี่คือข้าวของ กำลังจะปลดสัตว์นะคะ เกิดเป็น